สดีวชราพร สวัสดีศิรวิทย์ สวัสดีสกุณาค่ะ สวัสดีสันติภาพ สันติภาพเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พีรพล สวัสดีครับ รายงานตัวทิ้งไว้ในห้องแชทนะคะ เดี๋ยวครูจะกลับมาเช็คจากห้องแชทนะคะลูก รายงานตัวทิ้งไว้เลยนะคะ รายงานตัวมาเลยนะคะ เอาละเดี๋ยว เราจะเริ่มเรียนกันดีกว่าเนาะ น่าเห็นหน้าจอดูนะคะ วันนี้จะทบทวนเรื่องการหาพื้นที่ของหลายเหลี่ยมนะคะเป็นหนังสือเรียนได้เลย ถ้าดูตามหนังสือได้เลยนะคะ รายงานตัวแชทเรียนนะคะ ใครเข้าเรียนต้นโอเค เรื่องของรูปหลายเหลี่ยมโดยการเรียนรู้ที่ 6 ยังไม่จบนะลูก เรื่องของการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะคะ จะตรงกับในหนังสือหน้า 153 นะคะ เปิดตามได้เลยนะคะ การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ รูปหลายเหลี่ยมก็คืออาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม ก็แล้วแต่นะคะ แต่จะมีเทคนิคในการ หาพื้นที่ เทคนิคในการหาความยาวรอบรูปอยู่นะคะ ถ้าความยาวรอบรูปทวนให้นะคะ ถ้าเป็นความยาวรอบรูปนักเรียนก็จะหาพื้น หาความยาวรอบรูปจากด้าน ถ้า 4 ด้านก็เอาทั้ง 4 ด้านมารวมกัน ถ้า 5 ด้านก็เอา 5 ด้านมารวมกัน นั่นคือความยาวรอบรูป เหมือนเราเดินในหมู่บ้านนะคะ ตั้งแต่ประตูทางเข้านะคะ วนมาจนถึงประตูทางเข้าอีกหนึ่งรอบ นั่นคือว่า รอบรูปนะคะ รอบพื้นที่นั่นเอง นะคะ ส่วนในเรื่องของการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยม ก็จะเป็นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ทีนี้สี่เหลี่ยมที่เรียนไปนะคะ สามเหลี่ยมเรียนไปแล้วคือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน ถ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเป็นด้านคูณด้านนะคะ ด้านคูณด้านหรือด้านยกกำลังสองก็ได้นะคะ เหมือนกันเรียนไปเรียนมัธยมนักเรียนก็จะเห็นนะคะดอเด็กยกกำลังสองนั่นคือด้านคูณด้านนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเป็นกว้างคูณยาวนะคะ กว้างคูณยาวนะคะลูก อ่ะต่อนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอื่นๆนะคะวันนี้เราจะมาทวนนะคะ วันก่อนสอนไปแล้วนะคะ 7 สูตรนะคะ ดูซินักเรียนจำได้หรือเปล่านะ มาดูนะคะ ทบทวนให้นะคะ การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู และรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู C O N E C อยู่นี่ค่ะ C O นะคะ C E C ของขนานคู่ขนานก็คือด้าน C O N ด้าน N ยาว6เซนติเมตรสีแดงที่เป็นแบบนี้เราจะเรียกว่าด้านของหมูโอเคต่อไปด้านคู่หนึ่งคู่นะคะคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะC O N E คือ C กับ ไปต่อ อ้าว จาก CONE นะคะ CONE เขามาลากเส้นสีแดงต่อนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอีกหนึ่งรอบ เอามาต่อกัน จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ด้านนี้นะคะ 4 กับ 6 นี่10 เซน CL 10 เซน แล้วก็ OK 10 เซนนะคะสองด้านนี้เท่ากัน แล้วก็ขนานกัน ด้านนี้เท่ากันแล้วก็ขนานกันนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ นี่เรามาดูนะคะว่าถ้าเราหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมู CONE นะคะ1รูป ถ้าเราต้องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน OKLC ซึ่งรูปใหญ่นี้เลยนะ ซึ่งเป็นรูปใหญ่นี้เลย เราหารูปนี้รูปเดียวนะคะ รูปที่ 1 นักเรียนดูนะรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่ตัดไว้ทิศทางกันจะได้ใหญ่ O นะคะที่10 เซนติเมตรของสี่ด้านยาวหนานรูปใหญ่นี้นะยาวเพราะโอเคนะถ้า C C D ก็สูงนะส่วน2 C O เราก็จะคิดได้2วิธีเราจะหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมครูจะพูดเสมอว่าภาษาวิธีคิดเยอะมากมันเท่านะคะคณิตศาสตร์ที่คำตอบต้องพื้นที่ของสี่เหลี่ยม KL ถูกนะนะคะพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหนานี่คือสูตรของสี่เหลี่ยมด้านขนานสี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะเรียนจะลืม O C O K L โอเคดูนะเราต้องเปิดกลับมาอ่านนะครับเพราะว่า C K มีเส้นนี้ที่เป็นแบบ E E เป็นนะคะแล้วก็มีความสูง2เซนนะคะต่อเซนตรงนี้เป็นเส้นฐานนะลูกดูเส้นฐานคือ2ช่วงช่วงนี้เพราะเป็นสูตรของสี่เหลี่ยมด้านขนานที่ใช้กลายเป็นเศษ1 2คูณได้นะคะสมมติครูตัดให้ดูงง2 1เราจะได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมอันนี้เข้าใจเนาะคะถ้าเราหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูบ้างนะคะ ก็จะใช้วิธีหาสี่เหลี่ยมคางหมูรูปเดียว แล้วก็ไปคูณ2ก็ได้เหมือนกันนะคะเรามาดูพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าว S L O P นะคะซึ่งอันนี้จะพิเศษนิดนึงเราลากจากช่วงแรกคือ 1.5 เซนติเมตรช่วงเส้นทแยงมุม S 2 เซนติเมตร1นะคะเส้นเป็นมุมเช่า S L P ตามแนวรูปนี้มารูปที่1รูปลากเส้นทแยงมุมเส้นนี้ตัดนะคะนั้นส่วนเป็นส่วนของสามเหลี่ยม S L โดยนำสี่เหลี่ยมเหลี่ยม2รูปและไม่ใช่นะคะเราพิสูจน์การหาที่ของสามเหลี่ยมเศษ1คูณสูงนะคะ ต่อไป สมบัติของสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คือเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ทีนี้เราจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม SLO จากรูปเมื่อสักครู่นี้นะคะ รูปจะอยู่ในหนังสือ หน้า 154 นะคะ ในหน้า 154 เรียนดูตามได้เลยนะคะ เราใช้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม SLO นะคะ SLO เศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนะคะ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ LO ฐานคือเส้นนี้ นี่ฐานคือเส้นนี้นะคะ เส้น SO คือเส้นฐาน เพราะนั้น SO คือเส้นฐาน เราหาความยาวฐานก็คือเอา 1.5 มาบวกกับ 3.5 นั่นเอง นะคะ อันนี้ไม่งงนะลูก ต่อนะคะ เศษ1ส่วน2คูณ0.2คูณฐานคือเป็น 10 ใส่ทด1เป็น4ทด1เป็น5 2คูณ2 2 12 ก็จะเป็นนะคะ3ตัวเนาะ ต่อไปจาก SPO ความยาวฐาน เนี่ยน่าเกลียดนิดนึง สามเหลี่ยมรูปนี้นะคะบอกว่าสามเหลี่ยมนะคะ เราหาทีเดียวเลยแล้วรูปเดียวคือรูปที่1 SO นะคะ154นะไปตามหนังสือนะคะ มีวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง จากรูปเดิมเลย LSPO หรือ SPOL นะคะเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ SLOP นะคะ SLOP ก็ได้นะคะ แบ่งตามแนวเส้นทแยงมุม LP จะได้สามเหลี่ยมรูปที่1รูปที่1คือรูปนี้ รูป2ได้สามเหลี่ยมรูปนี้ไปหาตามแนวนอนเราจะสามเหลี่ยมรูปจันนะคะ ต่อนะ เราก็จะมาหาสามเหลี่ยม2รูปนั่นแหละนะคะรูปแรกนะคะรูปแรกก็จะเป็น เดี๋ยวก่อน ขอกลับไปก่อน รูปแรกนะคะ เส้นทแยงมุมเส้นนี้ ก็ยังมีอยู่นะลูกก็ยังมีอยู่มันจะใหญ่ที่ 1.5 นะคะกับ 3.5 เส้นนี้ก็ 1.2 อันนี้ก็ 1.2 ยังจำได้นะดูในหนังสือตามได้นะคะ ต่อนะเส้น 1.2 คูณฐาน นะคะฐานของรูปสามเหลี่ยมนะคะจะอยู่ที่ 1.5 นะคะคูณฐานและคูณสูงนะคะสูงก็ 1.2 บวก 1.2 ก็จะเป็น 2.4 นะคะรูป L นะคะรูป LSP นะคะ LSP จะอยู่ที่ 1.8 ตารางเซนติเมตรนะคะอันนี้ไม่งงนะเพราะส่วนสูงมันจะอยู่แนวนี้และมันจะเปลี่ยนแนวแล้ว นี้เส้น1ส่วน2คูณ1นะคะแล้ว1.2 1.2นี้กับ2นี้ ไปรูปแรกก็คือรูปนี้ตรง2จะได้นี้1.2นี้ เส้นนี้จะกลายเป็นเส้นสูง 0.5เพราะว่ารูปนี้เราโอเคนะอยู่ที่ 1.8 ต่อไปเรามา เส้น1ส่วน2คูณฐานปกติคูณฐานใช้ฐานเส้นเดียวกัน2 1 2นะรวมกันพื้นที่ของสี่ แบ่งเส้นทแยงมุม L แล้วแต่ว่าวิธีครูบอกว่าคิดได้แบบคล้ายขนาดต้องเท่ากันนะคะ ขณะที่ทำได้เป็นรูปกันอีกวิธีหนึ่งนะคะ ต่อไปถ้าเราหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะคะหลายเหลี่ยมด้านเท่านะลูก หลายเหลี่ยมด้านเท่านะคะตามนี้เลยนะ รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่านะคะ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่าแนบอยู่ในวงกลมซึ่งมีกอไก่เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ จุดกอนะคะลากออกไปหามุม เราจะได้รูปสามเหลี่ยม ถูกไหมคะ ลากจากมุมมาหา ตรงนี้ก็ได้จุดศูนย์กลางก็ได้นะคะหรือลากจากจุดศูนย์กลาง ออกไปที่มุมนะคะจะกลายเป็นเส้นรัศมีนะคะของวงกลม นะคะแต่เราจะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม1รูป2รูป3รูป4รูป5รูปและ6รูป เพราะมันคือหกเหลี่ยมด้านเท่าดังนั้นจึงแบ่งออกได้สามเหลี่ยมเป็น6รูปนะคะ มาดู การหาพื้นที่รูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะคะซึ่งมีความยาวด้านละ2เซนติเมตร นะคะความยาวด้านละ2เซนติเมตรนะคะ แบ่งรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าเป็นรูปสามเหลี่ยม6รูปนะคะอย่างที่คุณครู อย่างที่ครู ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วดูตามรูปนี้ก็ได้ลูกอันนี้เขาก็แบ่งให้ดูเหมือนกันนะคะถ้าไม่ได้ยินเสียงครูชัดนะคะได้ยินเสียงครูไม่ชัด บอกด้วยนะลูกนะเพราะว่าบางทีครูไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะคะ บางทีครูไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะลูกถ้าเสียงครูไกลเกินนะคะไกลเกิน บอกครูด้วยนะคะถ้าเสียงครูไกลเกินนะ แป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวก่อน น่าจะชัดขึ้นนะเพราะว่า ครูเอา ไมค์มาไว้ที่ปากคุณครูเลยเดี๋ยวเปิดเสียงให้สุดก่อน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคจะได้ชัดเจนนะ การหาพื้นที่รูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะคะแบ่งรูป หกเหลี่ยมด้านเท่าเป็นรูปสามเหลี่ยม นะคะสามเหลี่ยม6รูปเท่าๆกันนะคะ ฐานคือเส้นไหนฐานคือเส้นนี้ นะคะฐานคือเส้นนี้ก็คือ2เซนติเมตรส่วนสูงคือลากจากจุดศูนย์กลางลงมาที่ฐาน นะคะเราจะได้เป็น 1.7 เซนติเมตรนะคะทีนี้เราจะเข้าสูตรแล้ว นะคะเราจะเข้าสูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนะคะเศษ1ส่วน2คูณสูงก็คือ 1.7 นะคะวนไปดูใหม่นี่สูงเส้นสีแดงคือเส้นสูงนะลูก ส่วนอันนี้คือเส้นฐานนะคะ เศษ1ส่วน2คูณ นะคะ 1.7 นะคะแล้วก็คูณฐานคือ2นะคะก็จะได้อันนี้คิดง่ายๆเลยนะคะเพราะ2มันตัดได้2คูณเพราะนั้น เรามาดูพื้นที่รูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะคะ อ้าวอันนี้คือวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งนะคะ คิดเมื่อสักครู่นี้จะง่ายกว่ามาดูรูปนี้ดีกว่าการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมใดๆถ้าเราเจอรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะสี่เหลี่ยมโทษที เท่ากับอ้าว ต่อดูครูหรือเปล่าไม่รู้ เห็นไหมคะแบ่งเท่ากันเลยนะคะเหมือนกันเลย จะได้รูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมพื้นที่สามเหลี่ยม A A F E ตามให้ทันนะพื้นที่รูปสามเหลี่ยม A F E นะคะ ใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานเศษ1ส่วน2คูณ สูงนะคะสูงคือเส้นไหน สูงคือเส้นไหน คูณสูง คือเส้นไหนดูซิ สูงก็คือเส้นนี้นะคะได้นะคะก็คือ6เซนติเมตร นะคะล่างมาตั้งฉากตรงนี้เป็นความสูงครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ6นะคะฐานนะคะ ฐานก็คือ5นะคะ5เซนติเมตรก็คือเส้นนี้ นะคะ เส้นนี้นะลูก โอเค ก็จะได้เป็น2 1 2 2 3 6 3คูณ5ก็ได้15ตารางนะคะที่มาดูพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม FBCD นะคะ FBCD เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาว กว้างคือ3ยาวคือเท่าไหร่ ตรงนี้ นะคะ7นะคะ7เซนติเมตรนะคะ7 7โทษทีตรงนี้7เพราะนั้นเหลือตรงนี้ก็คือแค่5นะลูก เพราะ7บวก5เป็น12ไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นนะกว้างคูณยาวก็คือ3คูณ7ก็เท่ากับ21เราจะหาพื้นที่รูปนี้ได้แล้วนะคะรูปสายเหลี่ยมรูปนี้ก็คือเอา15ตารางกับ21ตารางมารวมกันนะคะอันนี้เราได้15อันนี้เราได้21 15ตารางเซนติเมตรกับ21ตารางเซนติเมตร15บวก21ก็จะกลายเป็น36นะคะ36ตารางเซนติเมตร โอเคนะแก้ตรงนี้นิดนึงนะคะความยาว12ตรงนี้ไป7แล้วเพราะนั้นตรงนี้จะเหลือแค่5ไม่งงนะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นก็ใช้3ต่อไป เรื่องของ เรื่องของโจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ อันนี้เดี๋ยวครูจะสอนในวันอังคารหน้านะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนิดนึงนะคะ จะต้องใช้ เวลามากนิดนึงนะคะ ดังนั้นวันนี้ขอเป็นเรื่องของการทบทวนการหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมกับหลายเหลี่ยมนะคะ ต่อไปนี้เป็นงานของนักเรียน ถามก่อนว่า นักเรียนคนใดยังไม่มีแบบฝึกหัดมีไหมที่เรียนออนไลน์กับครูอยู่ตอนนี้ ถามก่อน มีใครไม่มีแบบฝึกหัดไหมคะ ตอบครูเร็ว ถ้าไม่มีแบบฝึกหัดจะได้ทำในสมุดลูก แต่ถ้ามีแบบฝึกหัดครูจะให้ทำในแบบฝึกหัดนะคะ มีใครไม่มีแบบฝึกหัดอยู่ในมือไหม ตอบครูหน่อยลูก เร็ว ถ้าไม่มีจะได้ให้ทำลงสมุด แต่ถ้ามีจะให้ทำลงแบบฝึกหัด นักเรียนไม่ตอบครู ครูจะคิดว่าเรียนมีกันทุกคนนะ มีใครไม่มีไหมลูก
มี
มีไหม ถ้า มันไม่ค่อยได้ยินน่ะ ตอบมาในห้องแชทได้ไหมลูก
ครับ
ครูไม่ได้ตอบ เขียนมาในห้องแชทเลย มีแบบ